เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงลำใส่กูร้อยเลย ไอสัตว์เอ้ยเกลียดนะ นี่ไง นี่แน่ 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 ไอ โดน นี่ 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 ไอ้ปังไอ้ปังเออ เฮ้ยเฮ้ย เวอร์ไปป้าปังเวอร์เวอร์ไปป้าไอ้เฮียเวอร์ไปป้า เฮ้ยเสียงใครดูอะไรอะ วัยรุ่นไฟ วัยรุ่น FiveM เหรอ ไอ้เหี้ยหลอกกูนะ ไอ้สัตว์หลอกกูนะ น้องยังไม่นอนนี่ก็ตีหนึ่งฝ่าแล้วเนี่ยนะ โดน ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนแล้ววะ เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่หลบหลอกนะ นี่ ตาย ไอ้บางไอ้เหี้ยไอ้บางไอ้บางไอ้บาง ไอ้เหี้ยเอ้ยไปไม่เป็น มึงเจอบูธธรรมดาอันนี้ ทูบูธธรรมดาภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮียเอ้ย นี่ นี่ เฮ้ยเฮียเวอร์ไอ้ปางไอ้เฮียเรากูได้อะ ตึม อะไรวะเฮ้ย ไอ้เหี้ย หลบไม่ทัน ถอยแล้วนะไอ้สัตว์เก่งเกินไปแล้วมึงอ่ะ นี่ เอ้ย ตึม เฮ้ยเหี้ย นี่เขาเรียกว่าหลอกเขาเรียกว่าหลอกหลอกให้วิ่งเข้าหา หลอกให้วิ่งเข้าหานะ ไอ้นี่ ไอ้เหี้ยปังไอ้สัตว์กดตีนะ ไอ้เหี้ยปังไอ้สัตว์ สูตรไอ้เหี้ยโซแยะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย สูตรไอ้เหี้ยโซเลยแทงทีนึงวิ่งหนีกูไอ้สัตว์ อุ้ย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 ไอ้เหี้ยยาไม่ขึ้น บง โดน โดน เฮ้ยใครดูอะไรอ่ะใครดูอะไรอ่ะ ดังเวอร์ ดังเวอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเลือดหมด เลือดหมดไอ้สัตว์